สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมาจัดกระเป๋าไปสอบ แบบเรียกได้ว่าเป็นเรียลจริงๆนะคะ ก็คือเบสจะไปสอบทั้งแบบนี้เลย ในคลิปจัดกระเป๋าหลายๆคลิปเนี่ยบางทีเบสทำขึ้นมาเพื่อเป็นคอนเทนต์ก็อาจจะดูว่าเอ้ยทำไมดูเวอร์วังจังเลยแล้วอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เบสไปสอบเนี่ยเบสเนี่ยเอาอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็ปากกาที่เบสใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ เริ่มอย่างแรกเลยค่ะทุกคนตัวกระเป๋า ที่เบสจะเอาไปสอบด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวกระเป๋าผ้า My Melody ตัวนี้เลยนี่ เขาก็จะเป็นไซส์แบบขนาดเล็กนะคะแล้วก็จะเป็นตัวตุ๊กตาน่ารักมากๆเลย อันนี้นะคะก็จะถือไปสอบ ค่ะ ขอเริ่มจากตัวกล่องดินสอก่อนละกันนะคะ กล่องดินสอที่เบสใช้สอบเนี่ยจะต้องเป็นกล่องดินสอแบบใสเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีกล่องดินสอใสเนี่ยก็อาจจะเอาเป็นถุงพลาสติกอันนั้นก็เป็นแบบประหยัดได้เหมือนกันนะคะ เหตุผลที่ต้องใช้กล่องดินสอใสเนี่ย เพราะว่าอันนี้เนี่ยแล้วแต่กรรมการคุมสอบแต่ละห้องแต่ละที่นะคะ ก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าสรุปแล้วเนี่ยกล่องดินสอเนี่ยจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องเป็นกล่องดินสอแบบใส ใช้กล่องดินสอแบบทึบได้หรือเปล่านะคะ บางคนก็บอกว่าบางที่เนี่ยเขาห้าม บางคนก็บอกว่าได้ค่ะ ที่นี้สามารถเข้าได้ค่ะ เบสเองก็เคยใช้กล่องดินสอแบบไม่ใสมาก่อนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อตัดปัญหา กันซะว่าแบบเกิดที่ที่เราไปสอบเนี่ย เกิดมันจังหวะที่เขาไม่ให้พอดีเนี่ย ก็กันเอาไว้ดีกว่าแก้นะคะ เบสเลยเลือกเป็นตัวกล่องดินสอใสๆแบบนี้เท่านั้นค่ะ เราก็มีการติดสติกเกอร์ค่ะเป็นลายซินเดอเรลล่าลงไปให้ดูสวยงามกล่องนี้เนี่ยไม่เคยใช้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นส่วนของสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการสอบนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกาปากกาที่เบสใช้เนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวนะคะ ยี่ห้อเดียวเท่านั้นก็คือยี่ห้อนี้เลย เป็นตัว Dr. Grip ค่ะ เบสก็เลือกมาทั้งหมด 3 ลายด้วยกันนะ ก็จะมีตัวลาย Ariel ค่ะ ลาย Ariel เนี่ยเบสมีการเปลี่ยนไส้เป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นตัวนี้เลย ใหม่ล่าสุดเพิ่งจะซื้อมาเลยนะคะ เป็นตัวปากกา Dr. Grip Rapunzel ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหมึกสีดำนะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนไส้เป็นสีน้ำเงินนะคะ และอันสุดท้ายเป็นตัว Little Twin Star ตัวนี้เนี่ยเบสใช้มาทุกสนามสอบเลยนะคะ เหตุผลที่ต้องใช้ Dr. Grip เนี่ย เพราะว่าข้อสอบที่เบสเขียนเนี่ยเป็นข้อสอบอัตนัยล้วนเลยทั้งหมด 10 ข้อ แล้วแต่ละข้อเนี่ยคือจะต้องเขียนแบบไม่ต่ำกว่า1หน้ากระดาษอะค่ะทุกคน แล้วมันเจ็บมือมากๆเลยนะ 4 ชั่วโมง 10 ข้อเนี่ย ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวปากกา Dr. Grip นะคะ คือมันก็จะเป็นการเขียนตอบคล้ายๆกับการเขียนเรียงความ แล้วลองคิดว่าถ้าเราเขียนเรียงความทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งก็ประมาณหน้ากว่าๆอย่างเงี้ย มันก็เจ็บมือแย่เลย Dr. Grip เนี่ยช่วยมากๆเลยนะคะ ทุกสนามสอบเลยเบสใช้ตัว Dr. Grip หมดเลยนะ อันนี้ไม่รับสปอนเซอร์จาก Dr. Grip แต่อย่างใดนะคะ คืออันนี้เนี่ยใช้เองด้วยความรู้สึกตัวเองล้วนๆเลยแล้วใช้ดีก็เลยอยากจะบอกต่อเนาะ แล้วก็ที่เบสสอบเนี่ยเขาสามารถอนุญาตให้ใช้ปากกาได้ทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงินก็ได้ เบสก็มักจะใช้สีดำในการเขียนค่ะ เพราะว่าพวกปากกาพวกนี้เนี่ยมันจะมาด้วยหมึกสีดำอยู่แล้ว ก็ขี้เกียจไปวิ่งหาไส้เปลี่ยนนะคะ ก็สามารถใช้ดำหรือน้ำเงินก็ได้ แต่ว่าเมื่อเลือกสีใดสีหนึ่งปุ๊บเนี่ยจะต้องใช้สีนั้นตลอดไปเลยนะ ต่อไปค่ะ Liquid Tape เบสเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวของ Plus นะ ตัวนี้ อันนี้เนี่ยก็จะมาจาก Plus เลยนะคะ เขาก็ส่งมาให้รีวิวเนาะ เบสใช้ Liquid จาก Plus เพราะว่าคือมันมี refill สามารถเปลี่ยนไส้ได้อะค่ะ ถ้าหากว่าเบสเนี่ยใช้จนหมดแล้วเนี่ย เบสก็สามารถเปลี่ยนไส้ได้เลย ไม่ต้องไปนั่งหาซื้อ liquid ใหม่เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแบบมันลบเนียนมากๆเลยนะ ใครยังไม่ดูรีวิวที่เบสรีวิวตัวนี้เนี่ย สามารถไปดูได้นะคะ เป็นคลิปที่เบสทำรีวิวให้กับ Plus เนาะ แล้วก็มีความน่ารักด้วยใช้ดีด้วยนะคะ เบสคิดว่าตัวไส้เนี่ยเขาก็เหลือเยอะ แล้วก็แบบเหมือนกับเหมาะกับการเอาไปสอบของเบสมากๆเลยค่ะ นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่เบสใช้สอบมีเพียงเท่านี้เท่านั้นนะ เบสไม่เอาอย่างอื่นไปเลยนะคะ เอาไปก็หนักเปล่าๆนะ ต่อไปค่ะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยอีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวนาฬิกาค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าในห้องสอบของเราเนี่ยอาจจะมีนาฬิกาแขวนเอาไว้ให้ด้วยแต่เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ ใส่ของเราเอาไว้ดีกว่าการบริหารเวลาเนี่ย1ข้อ 24 นาทีเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเบสก็มีปัญหาช่วงแรกๆคือเบสทำข้อสอบไม่ทันนะคะ การที่สวมนาฬิกาเข้าไปในห้องสอบเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย manage เวลาได้ดีมากๆเลยค่ะ นาฬิกาที่ใช้นะคะจะต้องเป็นนาฬิกาเข็มเท่านั้น ห้ามพวกสมาร์ทวอทช์หรือว่าแบบนาฬิกาที่ใช้คำว่าอะไรเดีย ที่สอที่สามารถที่จะแบบมีการสอทุจริตได้อะเช่นแบบสมาร์ทวอทช์อะคือมันสามารถมีคนส่งข้อความเข้านาฬิกาเราได้เลยแบบเนี้ยคือไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะแล้วเบสจำไม่ได้ว่าตัวดิจิตอลเนี่ยได้ด้วยหรือเปล่า หรือจะต้องใช้นาฬิกาเข็มเท่านั้นนะ เพื่อความปลอดภัยและ safe ที่สุดเบสเลือกเป็นนาฬิกาเข็มค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็นทางบริษัทเซนมาร์เก็ตเนี่ยสนับสนุนให้เบสตัวนี้เนาะน่ารักมากๆเลยค่ะ เท่านี้นะคะที่ใส่ไปในห้องสอบ อีก2อย่างนะคะที่สำคัญนะคะก่อนจะไปพูดถึงสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ในการเข้าห้องสอบนะคะก็คือ2อันนี้เนี่ยก็ขออนุญาตปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นบัตรสอบนั่นเองค่ะตัวนี้คือบัตรสอบและตัวนี้เนี่ยคือบัตรนักศึกษานะคะเบสก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้ดูได้นะคะเพราะมันก็มีข้อมูลส่วนตัวของเบสอยู่เนาะ บัตรสอบตัวนี้เนี่ยก็คือปริ้นมาค่ะเขาก็จะบอกเลขที่นั่งสอบว่าสอบที่ไหนเลขที่นั่งเท่าไหร่นะคะส่วนบัตรนักศึกษาเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับที่เขาจะเทียบกันว่าหน้าเราเนี่ยตรงหรือเปล่าแล้วก็ตรงชื่อตรงกับบัตรสอบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็มีความสำคัญมากๆเลยตรงนี้เนี่ยเบสก็จะใส่ไว้ในกล่องดินสอด้วยนะ ก็ความจริง2อันนี้เนี่ยจะต้องใส่ไปด้านล่างนะคะเพื่อ ข้างบนจะได้ปิดได้ปกติเลย เอาหน้าชินามอนออกหน่อยจะได้น่ารัก นี่ค่ะทุกคนมันก็จะกระทัดรัดกระทัดรัดแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็น3สิ่งที่ไม่ได้จำเป็นแต่ไม่ได้จำเป็นในการสอบแต่ว่าเอาไปด้วยนะคะก็คือเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ก่อนสอบนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นสมุดนะคะที่เบสเรียกว่ามันเป็นเหมือนคัมภีร์หนังหมาของเบสเลยค่ะคือเบสเนี่ยก็จะทำสรุปสอบเอาไว้ในนี้นะคะสำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่จะต้องท่องที่จะต้องอ่านนะคะเอาไว้ในนี้ก็เผื่อเอาไปทบทวนนะคะก่อนที่จะเข้าห้องสอบเบสไม่เอา iPad ไปนะคือ iPad เนี่ยหนังสือเลคเชอร์อยู่ใน iPad แต่ขี้เกียจแบกไป เนื่องจากกลัวหายนะคะเพราะว่าพวกกระเป๋าอะไรพวกนี้ก็เอาเข้าห้องสอบไม่ได้เนาะ แล้วก็อีก2สิ่งค่ะทุกคนที่ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นตัว AirPods กับโทรศัพท์ถามว่าเอาไปทำอะไรนะคะในเมื่อเอาเข้าห้องสอบไม่ได้ ก็คือเบสจะเอาไปฟังเพลงดู YouTube นะคะทำให้สมาธิของเบสเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ทำจิตใจให้รู้สึกปลอดโปร่งหน้าห้องสอบค่ะแต่พอจะเข้าสอบเนี่ยเบสก็จะฝากแม่เอาไว้นะคะพวกของทั้งหมดเนี่ยเลยจะเอาเข้าห้องสอบแค่เฉพาะกล่องนี้กับนาฬิกาเท่านั้นนะคะเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวพวกน้ำเปล่าอะไรพวกนี้ที่จะเอาไปทานในห้องสอบเนี่ยก็จะไปซื้อเอาที่นู่นเลยนะคะทีนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋ากันนะคะง่ายมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ถุงผ้านี่ถุงผ้าเป็นลายแมมโมดี้นะคะแล้วก็สมุดคัมภีร์หนังหมาของเบสใส่เข้าไปก่อนเลยค่ะไซส์อันนี้เนี่ยมันจะพอดีกับตัวสมุดเลยนะ แล้วตามด้วยตัวนี้เลยค่ะกล่องดินสอ นาฬิกาใส่ไปค่ะแต่ว่าวันที่ไปเนี่ยเดี๋ยวยังไงต้องใส่ไว้ที่ข้อมือนะคะแล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ะ ตามด้วย AirPods ง่ายๆเลยค่ะสำหรับตรงนี้นะที่เบสจะนำไปสอบด้วยนะคะทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันกับการจัดกระเป๋าฉบับเรียวๆของเบสง่ายๆ สบายๆ แบบนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของเบสด้วยนะคะ ช่องของเบสเนี่ยมีแต่ซาริโอน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเบสก็จะนำมารีวิวเรื่อยๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย